วันนี้ลุงบิวไปฉีดบวกประทังชีวิตเลยพลาดของดีๆอีกแล้ว ของดีที่ว่านั้นก็คือ ร้านมะพร้าวน้ำหอมเป็นหนึ่งเดียวในโลกต้องมาหากินที่ประเทศไทยเรา แล้วยังเป็นของชอบของใครหลายๆคน พามาดูลีลาการถอดเสื้อมะพร้าวแล้วโยนโยนลีลาพี่เขาสุดจริงๆ วันนี้แอดมินกับลุงโอพาไปเอง ไปที่ร้าน NJ Coconut อยู่ที่นวลจันทร์ 60 หน้าร้านติดถนนใหญ่ สังเกตง่าย ร้านมีลูกมะพร้าวกองใหญ่อยู่ที่หน้าร้านเลย พนักงานที่นี่มีอยู่หลายคนค่ะ ส่วนมากเป็นพี่ๆผู้ชาย เพราะต้องใช้แรงเยอะๆ และแบ่งหน้าที่กันไป แต่ทุกคนชำนาญเรื่องมะพร้าวมากๆ ดูจากการสับเฉาะกันอย่างคล่องมือ พี่เขาบอกว่ามะพร้าวทลายหนึ่งความแก่ความอ่อนไม่เท่ากัน ต้องเคาะต้องดีดฟังเสียงว่าลูกไหนแก่ลูกไหนอ่อน วิธีนี้คล้ายกับแตงโมเลยว่าไหมคะ ลูกที่แก่เหมาะกับทำมะพร้าวถอดเสื้อ เพราะจะทำให้เนื้อแน่น ห่อหุ้ม ไม่ให้น้ำมะพร้าวกระเฉาะออกมาง่าย แก่ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงมะพร้าวที่แก่ที่เขาเอาไปทำกะทิกันนะคะ ยังมีความอ่อนอยู่มาก และยังมีความหวาน ความมันไม่น้อย เมนูนี้อาศัยความชำนาญของคนปอกอย่างมากเลยค่ะ ลูกค้าแวะเวียนมาซื้อหาไม่ขาดสาย แล้วถ้าลูกค้าได้เห็นลีลาแบบนี้นะ รับรองตื่นตะลึง ไม่ใช่อะไรหรอกนะ กลัวมะพร้าวของเจ๊เขาจะร่วง เจ๊เจ้าของร้านจะร้องโวยวายขาดทุนขาดทุน มามา มาดูกันต่อ นี่เป็นยังไงล่ะคะ ท่านผู้ชม ว้า เสียงมะพร้าวร่วงลงมานี่แน่ น้ำกระจายแน่ ต้องชมเลยว่าลีลาการโยนมะพร้าวสุดๆจริงๆในย่านนี้ เมนูน้ำมะพร้าวสดกินแล้วสดชื่นแบบคลีนๆกับน้ำมะพร้าวนมสดเมนูนี้เป็นเมนูขายดีของที่ร้านยังไม่หมดค่ะ นอกจากเมนูนี้แล้ว ยังมีเมนูของหวานที่ทางร้านทำขึ้นมาเอง คัดสรรวัตถุดิบเองกับมือ และที่สำคัญแปรรูปวัตถุดิบหลัก อย่างมะพร้าวให้เป็นอีกหลายเมนู พี่เขาบอกว่าเจ้าของร้านติดต่อสวนโดยตรง ไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง เขาการันตีความสดใหม่ สังเกตจากลูกค้าที่เข้ามาซื้อไม่ขาดสายเลย ทางร้านเปิดมาแล้ว2 ปีจะเข้าปีที่ 3 แล้วค่ะ ส่วนมากจะมีลูกค้าประจำแล้วบอกต่อถึงความอร่อย เลยทำให้ทางร้านขายดีอยู่เสมอ ร้านนี้ตั้งอยู่ที่รามอินทรา 40 กรุงเทพ หรือซอยนวลจันทร์ 60 เปิดทุกวันไม่มีวันหยุด เปิดตั้งแต่ 10 โมงครึ่งถึง 3 ทุ่มค่ะ พี่ๆที่ร้านน่ารักมากๆ ใครผ่านไปผ่านมาแถวนั้นแนะนำร้านนี้เลยนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนจ้า